อุทธัมภาคิยสูตรที่สอง ว่าด้วยวิธีกำจัดอุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้า สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าอย่างนี้ ห้าอย่างเป็นไฉน คือ รูปราคะหนึ่ง อรูปราคะหนึ่ง มานะหนึ่ง อุทธัจจะหนึ่ง อวิชชาหนึ่ง ดูกรภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าอย่างนี้แล ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าอย่างนี้แล อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเป็นไฉน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ ย่อมเจริญสัมมาวาจา ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ ย่อมเจริญสัมมาสติ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันหยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุด ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ ย่อมเจริญสัมมาวาจา ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ ย่อมเจริญสัมมาสติ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันหยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุด ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันน้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ ย่อมเจริญสัมมาวาจา ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ ย่อมเจริญสัมมาสติ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันน้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละสังโยชน์ อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าอย่างนี้แล จบสูตรที่11 จบโอคะวรรคที่13 รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. โอฆสูตร 2. โยคะสูตร 3. อุปาทานสูตร 4. คันธสูตร 5. อนุสยสูตร 6. กามคุณสูตร 7. นิวรณ์สูตร 8. อุปาทานขันธสูตร 9. โอรัมภาคิยสูตร 10. อุทธัมภาคิยสูตรที่ 1 11. อุทธัมภาคิยสูตรที่ 2 จบมรรคสังยุต